ขอบคุณตอนเช้าสร้างความสุข ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายค่ะ คำขอบคุณสร้างความสุขในตอนเช้าเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ที่ชี้นำทางชีวิตที่ถูกต้องและเรียนรู้สิ่งที่ดีในการใช้ชีวิต ขอบคุณหนังสือที่ทำให้มีความรู้และได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณลูกที่น่ารัก เรียนดี เป็นเด็กดี ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก สร้างความสามัคคี และบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ขอบคุณหัวหน้างานหัวหน้าฝ่าย ที่คอยสนับสนุน และสอนงานที่ดี ได้ทำงานที่ดีมีประสิทธิภาพ และเลี้ยงอาหารกลางวัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทำให้รู้สึกสบายใจและปลอดภัย ขอบคุณญาติที่ดูแลฉันในยามที่เจ็บป่วย และที่พักพิง ขอบคุณอาหารที่พ่อแม่ทำให้ฉันทานตั้งแต่เด็กจนโต ขอบคุณบ้านที่ปลอดภัยและอบอุ่น ขอบคุณเพื่อนบ้านที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณไก่ทุกตัวที่ปลุกฉันในตอนเช้าทุกๆวัน ขอบคุณสมุดปากกาที่ทำให้ฉันได้บันทึกสิ่งที่ดี มีความรู้และความทรงจำที่ดีๆ ลงในสมุด ขอบคุณสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งในบ้านและที่ทำงาน ทุกชิ้นที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่นำพาฉันไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยในทุกๆวัน ขอบคุณน้ำมันรถที่เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนพาฉันไปไหนตามที่ต้องการเสมอ ขอบคุณอาหารที่มีประโยชน์ทุกมื้อที่ทำให้สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรงและได้รับสารอาหารครบถ้วน ขอบคุณคนที่ฉันรักที่คอยดูแลฉันไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ขอบคุณลูกหลานที่น่ารักที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณโทรศัพท์มือถือที่ทำให้ฉันสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสาร ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ ขอบคุณครอบครัวที่มีความสุขและอบอุ่น ขอบคุณที่นอนที่ทำให้ฉันนอนหลับสบาย ขอบคุณความคิดของฉันที่คิดดีคิดบวก ขอบคุณเงินที่ทำให้ชีวิตของฉันดำรงอยู่ได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณน้ำสะอาดที่ได้ดื่มในทุกๆวัน ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ที่ทำให้ฉันสุขภาพดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตและดำรงอยู่ได้เป็นอย่างดีและสมบูรณ์ ขอบคุณความสุข ความโชคดี ความรักที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวัน ขอบคุณตัวเองที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันได้ทำแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้คน ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ฉันมีสภาวะเบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณการสำนึกรู้คุณในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกลมหายใจของฉัน ขอบคุณทุกการลงมือทำของฉัน ขอบคุณที่ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆวัน ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์และสวยงาม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณบ้านของฉัน ห้องนอนของฉัน และอาณาจักรที่ทำให้ฉันสร้างเงินล้านในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้มีความสุข ให้มีพลังงาน และสุขภาพที่ดี ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับโชคดีจากจักรวาล ขอบคุณที่ฉันมีรอยยิ้มตั้งแต่เช้าจรดเย็น ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ทำให้ฉันได้มีความรู้อย่างมากมาย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวกอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ฉันมีชีวิตที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่มีความพิเศษที่สุดในทุกๆวัน ทุกๆวันคือปาฏิหาริย์ของฉัน ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ที่ชี้นำทางชีวิตที่ถูกต้องและเรียนรู้สิ่งที่ดีในการใช้ชีวิต ขอบคุณหนังสือที่ทำให้มีความรู้และได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณลูกที่น่ารัก เรียนดี เป็นเด็กดี ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก สร้างความสามัคคี และบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ขอบคุณหัวหน้างานหัวหน้าฝ่าย ที่คอยสนับสนุน และสอนงานที่ดี ได้ทำงานที่ดีมีประสิทธิภาพ และเลี้ยงอาหารกลางวัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทำให้รู้สึกสบายใจและปลอดภัย ขอบคุณญาติที่ดูแลฉันในยามที่เจ็บป่วย และที่พักพิง ขอบคุณอาหารที่พ่อแม่ทำให้ฉันทานตั้งแต่เด็กจนโต ขอบคุณบ้านที่ปลอดภัยและอบอุ่น ขอบคุณเพื่อนบ้านที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณไก่ทุกตัวที่ปลุกฉันในตอนเช้าทุกๆวัน ขอบคุณสมุดปากกาที่ทำให้ฉันได้บันทึกสิ่งที่ดี มีความรู้และความทรงจำที่ดีๆ ลงในสมุด ขอบคุณสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งในบ้านและที่ทำงาน ทุกชิ้นที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่นำพาฉันไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยในทุกๆวัน ขอบคุณน้ำมันรถที่เป็นเชื้อเพลิง ขับเคลื่อนพาฉันไปไหนตามที่ต้องการเสมอ ขอบคุณอาหารที่มีประโยชน์ทุกมื้อที่ทำให้สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรงและได้รับสารอาหารครบถ้วน ขอบคุณคนที่ฉันรักที่คอยดูแลฉันไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ขอบคุณลูกหลานที่น่ารักที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณโทรศัพท์มือถือที่ทำให้ฉันสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสาร ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ ขอบคุณครอบครัวที่มีความสุขและอบอุ่น ขอบคุณที่นอนที่ทำให้ฉันนอนหลับสบาย ขอบคุณความคิดของฉันที่คิดดีคิดบวก ขอบคุณเงินที่ทำให้ชีวิตของฉันดำรงอยู่ได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณน้ำสะอาดที่ได้ดื่มในทุกๆวัน ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ที่ทำให้ฉันสุขภาพดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตและดำรงอยู่ได้เป็นอย่างดีและสมบูรณ์ ขอบคุณความสุข ความโชคดี ความรักที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวัน ขอบคุณโอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิต ขอบคุณตัวเองที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันได้ทำแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองและผู้คน ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ฉันมีสภาวะเบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณการสำนึกรู้คุณในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกลมหายใจของฉัน ขอบคุณทุกการลงมือทำของฉัน ขอบคุณที่ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆวัน ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์และสวยงาม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณบ้านของฉัน ห้องนอนของฉัน และอาณาจักรที่ทำให้ฉันสร้างเงินล้านในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้มีความสุข ให้มีพลังงานและสุขภาพที่ดี ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับโชคดีจากจักรวาล ขอบคุณที่ฉันมีรอยยิ้มตั้งแต่เช้าจรดเย็น ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่านทำให้ฉันได้มีความรู้อย่างมากมาย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวกอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ขอบคุณอาหารที่มีประโยชน์ทุกมื้อที่ทำให้สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรงและได้รับสารอาหารครบถ้วน ขอบคุณคนที่ฉันรักที่คอยดูแลฉันไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ขอบคุณลูกหลานที่น่ารักที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณโทรศัพท์มือถือที่ทำให้ฉันสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสาร ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ ขอบคุณครอบครัวที่มีความสุขและอบอุ่น ขอบคุณที่นอนที่ทำให้ฉันนอนหลับสบาย ขอบคุณความคิดของฉันที่คิดดีคิดบวก ขอบคุณเงินที่ทำให้ชีวิตของฉันดำรงอยู่ได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณน้ำสะอาดที่ได้ดื่มในทุกๆวัน ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ที่ทำให้ฉันสุขภาพดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตและดำรงอยู่ได้เป็นอย่างดีและสมบูรณ์ ขอบคุณความสุข ความโชคดี ความรักที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวัน ขอบคุณโอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวันเช่นเดียวกัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ